รูปสัญญาและอรูปสมาบัติ ยังมิใช่ธรรมชั้นที่เป็นเครื่องขูดเกลา จุนทะ ข้อนี้เป็นฐานะที่มีได้ คือ ภิกษุบางรูปในกรณีนี้ เพราะสงัดแล้วจากกามทั้งหลาย สงัดแล้วจากธรรมที่เป็นอกุศลทั้งหลาย เข้าถึงปฐมฌาน ประกอบด้วยวิตกวิจาร มีปีติและสุข อันเกิดจากวิเวกแล้วแลอยู่ ความคิดอาจจะมีแก่เธอนั้นอย่างนี้ว่า เราอยู่ด้วยธรรมเป็นเครื่องขูดเกลาดังนี้ จุนทะ แต่ธรรมคือปฐมฌานนี้ เรายังไม่กล่าวว่าเป็นธรรมเครื่องขูดเกลาในอริยวินัยก่อน กล่าวแต่เพียงว่า เป็นธรรมเครื่องอยู่เป็นสุขในทิฏฐธรรมในอริยวินัย จุนทะ อันหนึ่ง ข้อนี้เป็นฐานะที่มีได้ คือ ภิกษุบางรูปในกรณีนี้ เพราะความที่วิตกวิจารทั้งสองระงับลง เข้าถึงทุติยฌาน เป็นเครื่องผ่องใสแห่งใจในภายใน ให้สมาธิเป็นธรรมอันเอกผุดมีขึ้น ไม่มีวิตก ไม่มีวิจาร มีแต่ปีติและสุข อันเกิดจากสมาธิแล้วแลอยู่ ความคิดอาจจะมีแก่เธอนั้นอย่างนี้ว่า เราอยู่ด้วยธรรมเครื่องขูดเกลาดังนี้ จุนทะ แต่ธรรมคือทุติยฌานนี้ เรายังไม่กล่าวว่าเป็นธรรมเครื่องขูดเกลาในอริยวินัยก่อน กล่าวแต่เพียงว่า เป็นธรรมเครื่องอยู่เป็นสุขในทิฏฐธรรมในอริยวินัย จุนทะ อันหนึ่ง ข้อนี้เป็นฐานะที่มีได้ คือ ภิกษุบางรูปในกรณีนี้ เพราะความจางคลายไปแห่งปีติ ย่อมเป็นผู้อยู่อุเบกขา มีสติ และสัมปชัญญะ และย่อมเสวยความสุขด้วยนามกาย ชนิดที่พระอริยเจ้าทั้งหลาย ย่อมกล่าวสรรเสริญผู้นั้นว่า เป็นผู้อยู่อุเบกขา มีสติ อยู่เป็นปกติสุข ดังนี้ เข้าถึงตติยฌานแล้วแลอยู่ ความคิดอาจจะมีแก่เธอนั้นอย่างนี้ว่า เราอยู่ด้วยธรรมเครื่องขูดเกลาดังนี้ จุนทะ แต่ธรรมคือตติยฌานนี้ เรายังไม่กล่าวว่าเป็นธรรมเครื่องขูดเกลาในอริยวินัยก่อน กล่าวแต่เพียงว่า เป็นธรรมเครื่องอยู่เป็นสุขในทิฏฐธรรมในอริยวินัย จุนทะ อันหนึ่ง ข้อนี้เป็นฐานะที่มีได้ คือ ภิกษุบางรูปในกรณีนี้ เพราะละสุขเสียได้ และเพราะละทุกข์เสียได้ เพราะความดับไปแห่งโสมนัส และโทมนัสทั้งสองในกาลก่อน เข้าถึงจตุตถฌาน ไม่มีทุกข์ ไม่มีสุข มีแต่ความที่สติเป็นธรรมชาติบริสุทธิ์ เพราะอุเบกขาแล้วแลอยู่ ความคิดอาจจะมีแก่เธอนั้นอย่างนี้ว่า เราอยู่ด้วยธรรมเครื่องขูดเกลาดังนี้ จุนทะ แต่ธรรมคือจตุตถฌานนี้ เรายังไม่กล่าวว่าเป็นธรรมเครื่องขูดเกลาในอริยวินัยก่อน กล่าวแต่เพียงว่าเป็นธรรมเครื่องอยู่เป็นสุขในทิฏฐธรรมในอริยวินัย จุนทะ อันหนึ่ง ข้อนี้เป็นฐานะที่มีได้ คือ ภิกษุบางรูปในกรณีนี้ เพราะผ่านพ้นรูปสัญญาโดยประการทั้งปวง เพราะความตั้งอยู่ไม่ได้แห่งปฏิฆสัญญา เพราะไม่ได้ทำความในใจซึ่งความกำหนดหมายในภาวะต่างๆ พึงบรรลุอากาสานัญจายตนะ อันมีการทำในใจว่า อากาศไม่มีที่สิ้นสุดแล้วแลอยู่ ความคิดอาจจะมีแก่เธอนั้นอย่างนี้ว่า เราอยู่ด้วยธรรมเครื่องขูดเกลาดังนี้ จุนทะ แต่ธรรมคืออากาสานัญจายตนะนี้ เรายังไม่กล่าวว่าเป็นธรรมเครื่องขูดเกลาในอริยวินัยก่อน กล่าวแต่เพียงว่าเป็นธรรมเครื่องอยู่สงบในอริยวินัย จุนทะ อันหนึ่ง ข้อนี้เป็นฐานะที่มีได้ คือภิกษุบางรูปในกรณีนี้ เพราะผ่านพ้นอากาสานัญจายตนะโดยประการทั้งปวงเสียแล้ว พึงบรรลุวิญญาณัญจายตนะ อันมีการทำในใจว่า วิญญาณไม่มีที่สิ้นสุดแล้วแลอยู่ ความคิดอาจจะมีแก่เธอนั้นอย่างนี้ว่า เราอยู่ด้วยธรรมเครื่องขูดเกลาดังนี้ จุนทะ แต่ธรรมคือวิญญาณัญจายตนะนี้ เรายังไม่กล่าวว่าเป็นธรรมเครื่องขูดเกลาในอริยวินัยก่อน กล่าวแต่เพียงว่าเป็นธรรมเครื่องอยู่สงบในอริยวินัย จุนทะ อันหนึ่ง ข้อนี้เป็นฐานะที่มีได้ คือ ภิกษุบางรูปในกรณีนี้ เพราะผ่านพ้นวิญญาณัญจายตนะโดยประการทั้งปวงเสียแล้ว พึงบรรลุอากินจัญญายตนะ อันมีการทำในใจว่าอะไรอะไรไม่มีแล้วแลอยู่ ความคิดอาจจะมีแก่เธอนั้นอย่างนี้ว่า เราอยู่ด้วยธรรมเครื่องขูดเกลาดังนี้ จุนทะ แต่ธรรมคืออากินจัญญายตนะนี้ เรายังไม่กล่าวว่าเป็นธรรมเครื่องขูดเกลาในอริยวินัยก่อน กล่าวแต่เพียงว่าเป็นธรรมเครื่องอยู่สงบในอริยวินัย จุนทะ อันหนึ่ง ข้อนี้เป็นฐานะที่มีได้ คือภิกษุบางรูปในกรณีนี้ เพราะผ่านพ้นอากินจัญญายตนะโดยประการทั้งปวงเสียแล้ว พึงบรรลุเนวสัญญานาสัญญายตนะแล้วแลอยู่ ความคิดอาจจะมีแก่เธอนั้นอย่างนี้ว่า เราอยู่ด้วยธรรมเครื่องขูดเกลาดังนี้ จุนทะ แต่ธรรมคือเนวสัญญานาสัญญายตนะนี้ เรายังไม่กล่าวว่าเป็นธรรมเครื่องขูดเกลาในอริยวินัยก่อน กล่าวแต่เพียงว่าเป็นธรรมเครื่องอยู่สงบในอริยวินัย